วันนี้ผมจะมารีวิวโปเกมอนกัน ก็เป็นช่วงใหม่นะ อ้าว นี่คำพูดไม่ต้องสน เข้า โปเกมอนที่รีวิวในวันนี้ สายสมดุลเนี่ย กลาเบียด ผมจะแบ่งเป็นสามหัวข้อหลักนะหัวข้อแรกคือ เรื่องราวของมันนอกสนามในสนาม สองเนี่ย มันเรื่องหลักกันกราเบียสเป็น defender ราคาหนึ่งหมื่นบาท หมื่นบาทหรือห้าร้อยเจ็ดสิบปริมาณนี้ ยศสายยศ มาเอา ส่วน skill เดี๋ยวมันอยู่ในเกมก็จะเข้าไปดูที่หลัง กาเบียส การเจริญเติบโตการเจริญเติบโต ร่างแรกคุคามารุร่างสองกาไบร่างสามกาเบียส ค่าโจมตี ไม่อธิบายอย่างนี้เหรอ พลังการต่อสู้ถือว่าดีพลังความความทนทานถือว่าดีกับพอการต่อสู้ ความคล่องแคล่วอาจจะไม่ค่อยมีมาก การทำคะแนนก็พอๆกับการความคล่องแคล่วการสนับสนุนอย่าหวังเถอะเขาให้ครึ่งดาวแกมาเพราะเขาสงสารแกกาเบียส ลักษณะเป็นมีครีบฉลามอยู่บนมีครีบฉลามใหญ่อยู่ที่หลัง ที่หลัง ที่หางเหมือนกันเป็นครีบฉลาม มีหัวคล้ายตอร์ปิโดที่คล้ายกับฉลามหัวค้อนที่หน้า สีลำตัวส่วนใหญ่เป็นสีม่วงแต่ว่า ตรงหน้ากับตรงใกล้ๆท้องจะเป็นสีเหลือง ตรงกลางเป็นสีแดงมีหนามรอบตัว อนาคตถ้าเมกาอัปเดตมาที่ก็ต้องมีเมกาแล้ว มีนะส่วน skin ของกาเบียส skin แรก skin คาร์บอยเฮ้ย skin นักสืบ คาสิโด คริสต์มาส ศิลปะการต่อสู้ ชายสไตล์ชายหาด คนที่อยากให้กาเบียสเหมาะสายที่เหมาะกับกาเบียสคือไปเลนล่าง เพราะว่าเป็นโปเกมอนที่ต้องอาศัยเวลแล้วเลนล่างก็เหมาะกับอาศัยเวลสุดละ ส่วนมันเหมาะกับผู้เล่นระดับกลาง โอเคเรื่องราวนอกนอกสนามของกาเบียสหมดแล้วเราไปดูเรื่องราวในสนามของมันเดี๋ยว จะเปิดมาด้วยร่างแรกความรู้ ท่าแรกโอ้โหไม่สาย การโจมตีของกาเบียสการโจมตีครั้งที่สามของกาเบียสจะเป็นการกัดอย่างรุนแรง นี่แหละ ท่าแรกท่าปกคลุมไม่ทรายจะเป็นการปล่อยทรายพัดลงมา แล้วไม่กาเบียสวิ่งเร็วขึ้นและตีแรงขึ้น ตั้งแต่นี่แหละ
ก็อยู่ในเลนของเรานี่
ถ้าปล่อยทรายกันมันจะไปเกิดขึ้นถ้าไปกระทุกกระทุก ปรับพื้นราบ จะเป็นการกระทบใช้กระโดดลงพื้นทำให้เกิด damage นี่แหละนี่ อะไร ถ้าต่อไปยักษ์เกิดได้สองสายท่าแรกขุดรู ท่านี้การเลี้ยจะมุดจะมุดดินแล้วก็โจมตีอย่างไอ้กาไบจะมุดดินแล้วก็โจมตีอย่างหนัก ทำยังไงกับมัน เบื่อใช่ โอเคเมื่อเวลเจ็ดจะได้ท่าใหม่นะ ท่าแรกแผ่นดินไหว เอือก แผ่นดินเองผมขอเรียกนี้ว่าชะช่องช่องท่าเลขกับช่องท่าสองเนาะ แผ่นดินไหวจะเป็นการกระทบกับพื้นแต่ว่าจะมีความแรงมากขึ้น อ่ะมันก็ดีแล้วผมไม่ซื้ออืมนี่ ใครใครเอาไว้โจมตีเป็นหมู่คณะได้ เอออืมอืม และเมื่อเวลเก้าจะกลายเป็นกาเบียสถ้าไม้ตายของกาเบียสจะมีการเรียกการฟัน จะทำให้กลายเป็นการเป็นจะเป็นการจะเป็นการเป็นบ้าชั่วคราว โอเค อัพ skill ถ้าก็ทำให้ค่า damage แรงขึ้นมั้ง มาไปดูอีกสายนึงมามาดูอีกสายของกาเบียสกัน ไม่ใช่เออเออผมขอเรียกร่างทุกร่างของกาเบียสว่ากาเบียสนะมันก็เรียกสะดวกดี โอเค โอเคการสายการแรกครั้งนี้เราใช้ได้ดากอนไดเป็นการพุ่งโจมตี ศัตรูที่อยู่ใกล้ก็จะโดนผลักไปด้วย ส่วนศัตรูที่เล็งไว้ก็จะโดนผลักแน่นอน ท่านี้ก็ถือว่าดีนะ
ขโมยโจมตีได้
ท่าต่อไปก็ ร้อยเจ็ดก็ครั้งนี้ ดากอนคอ สองสองท่าแรกที่เราใช้ในครั้งก่อนน่าจะเป็นท่ากับพวกดินครั้งนี้จะท่ากับมังกร อยากเอออืมเออ
จริง
ดากอนคอเป็นการปัดขึ้นอย่างนี้
ขโมยกาเบียไปท่าอะไร
ถ้าใช้ดากอนคอเหมือนจะเกิดเหมือนจะเหมือนจะบ้าคลั่งเหมือนเดิม
อะ ไอ้บองกา
เออถ้าโดนการจะ
มันกาเบียไปธาตุอะไร
อ๋อพุ่งให้มังกรจะเกิดการบ้าคลั่งนิดนึงมั้งนะไม่ใช่เกิดการบ้าคลั่งเมื่อกี้เห็นมันแดงๆอะ นี่ไงลายแดงๆตรงคีบมัน เฮ้ย ออมแต้ม
แปด
ถ้าเงินครบหมดเราจะซื้อมันมาเล่นแน่นอนขอขอสาบานจบคลิปไปยังนี้พอ สียังเยอะสั้นเลย อยากให้รีวิวบ้างเลยก็บอกมาอ่ะห้าที